Mitsubishi Triton Double Cab รุ่น GT Premium ราคา 128,000 บาท ใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาท ไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเซลเออีกแล้วนะครับ เซลพี่เอนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ ตัวท็อปสุดในรุ่นขับ 2 นะครับ ตัวนี้ก็คือ Mitsubishi Triton Double Cab นะครับ 4 ประตูตัวยกสูงตัวท็อปขับ 2 นะครับ GT Premium นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 128,000 บาทครับผม ใช้เงินออกรถกับพี่เอตัวนี้เพียง 39,000 บาทนะครับ มาดูกันว่าพี่เอให้อะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูก่อนว่า GT Premium นะครับ ดูจากภายนอกแล้วมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นทั่วไปนะครับ ก็คือนะครับ มองจากด้านหน้านะครับ เพื่อนๆจะเห็น เซ็นเซอร์นะครับ 4 จุดนะครับ จากด้านหน้านะครับ 1 2 3 4 นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น standard ติดรถมาเลยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นเรดาร์เตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับ ดูอุปกรณ์มาตรฐานจากตัวรถที่มีเพิ่มมาจากรุ่นทั่วไปไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูกับอุปกรณ์ที่พี่เอนะครับตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมให้นะครับ ไปดูกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับ ตัวนี้จะมีชายกันชนนะครับพี่เอใส่เสริมพิเศษเข้ามาให้นะครับ มีหูแดงนะครับ ดู ใส่แล้วดูเหมือนบึกบึนนะครับ แล้วก็โลโก้ Triton Sport นะครับ ด้านบนนะครับกรนี้จะเป็นตัวโครเมียมสีค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะครับ มาดูด้านข้างรถกันครับ ด้านข้างรถนะครับพี่เอใส่ซุ้มล้อนะครับไซส์ขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นหมุดด้วยนะครับ ทำให้ตัวรถดูบึกบึนมากขึ้นนะครับ หล่อเท่เลย นะครับ มาดูจากด้านหลังบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ซุ้มล้อนะครับ 4 ซุ้มเลย เนื่องด้วยรถนะครับเป็นปีใหม่ปี 2023 นะครับ ก็ในเรื่องของกันชนหรือว่าในเรื่องของมือเปิดประตู เปิดฝาท้ายมือเปิดประตูตัวรถนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนจากสีบอลให้เป็นสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันของตัวรถได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันว่าฟังก์ชันภายในตัวรถจะมีอะไรพิเศษบ้างสำหรับรุ่น GT Premium ขับ 2 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ ภายในตัวรถนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มจากคอนโซลนะครับคอนโซลตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วยังไม่พอนะครับตัวนี้ พาเพื่อนๆมาดู เห็นไหมฮะ ตัวนี้มีกล้องมองภาพรอบคันนะครับเพื่อนๆ สามารถกดดูได้นะครับจะเป็นภาพจากด้านหน้ารถด้านท้ายหรือว่ากล้อง 360 องศานะครับเพื่อนๆควบคุมได้ผ่านพวงมาลัยนะครับตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถกดดูกล้องได้ครับผมนี่ครับไล่ไปทีละจุด แล้วก็ เพิ่มเติมก็ รับสายวางสายโทรศัพท์ครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control นะครับ Cruise Control สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะครับ กระจกนะครับกระจกมองหลังนะครับตัวนี้จะพร้อม ตัดแสงนะครับ เป็นกระจกตัดแสง มีมากับตัวรถเลยครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเราจะมีตัว Wireless Charge นะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆโทรศัพท์มือถือที่รองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นAndroid ไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับตัวนี้สามารถรองรับ Wireless Charger สามารถชาร์จได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังแคมเปญด้านหน้ากันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสนใจ4ประตูยกสูงตัวท็อปของเราตัวนี้นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับในราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,028,000 บาทครับผม ออกรถกับพี่เอวันนี้นะครับใช้เงินเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทพี่เอจัด ชุดแต่งให้ตามที่พี่เอพาชมวันนี้เลยครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจทักหาพี่เอจากเบอร์หรือว่าลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับพี่เอพร้อมให้คำปรึกษาแคมเปญนะครับพี่เอมีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแคมเปญขับฟรีนะครับ90 วันนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะได้แคมเปญที่ดูว่าดอกเบี้ยพิเศษนะ 0% 4 ปี 5 ปีอย่างนี้พี่เอก็มีให้นะครับมีอะไรอยากได้แบบไหนทักเข้ามาคุยกันเดี๋ยวพี่เอจัดการให้ครับทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะครับถ้าเราเข้ามาคุยกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับพี่เอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามเราไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเราจะมีคลิปดีๆแคมเปญดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับ